ดีจ้าพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดซุปบักเขือสู่กินเด้อจ้า ซุปมะเขือ
แม่บอลนู่นเนี่ย
อยู่นั่นแหละจุ
แม่
จีพริกจีหอมแดงใส่จ้ะพี่น้องหอมแดงกระเทียมขัวใส่เนาะ มันมีแต่หอมแดง มกหอมแดงหัวหนึ่งใส่ ตำพริกจ้าพี่น้อง ใส่ผงนัวนิดนึง
แม่อ๋อ
ใส่ผงนัวลงไป ตำพริกจ้ะพี่น้อง อันนี้บักเขือ ต้มใส่กับหมูสับจ้ะพี่น้องจ้ะต้มใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้จ้า ตำบักพริกก่อน หอมแดงลงไป จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้ว
แม่หนูมาแม่หนูมา แม่หนูมา
มาเอาตีละลูก ตักมะเขือลงไปเลย เอาตะไคร้ออกก่อน ตะไคร้กับรากผักชี นี่ ใส่ลงไปเลย ตะไคร้ก็ลงไปนำอีก
แม่บอลลันตัวนี้
นั่งอยู่นั่นแหละลูกเอ้ย
แม่
ครับ
มองเด็กไปนู่นเลย
ไปไหนอ่ะ
ไปนู่นเลยไป ตามมาเลย
สวัสดีป้าลุงเหรอ
เอาไป
เอาอะไร
อันตรง
อ่ะ ยามถ่ายคลิปเพิ่นมักกวนดอกจ้ะพี่น้อง
อันนี้
ปิ่นอยู่กับแม่นแดนมากวนแล้วกันเห็นแม่ถ่ายคลิปกะ หมดแล้ว สิมาตำกันเลยจ้า
แม่ตรงแล้ว
ตำกันเลย ซุปมะเขือจ้ะพี่น้อง มองก็สิบ่เห็นนะเนาะ อันนี้หอมซอยจ้ะพี่น้องซอยเรียบร้อยเว้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องที่เขามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้จ้ะพี่น้อง ฝากในเด้อจ้า เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เขามารับชมเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ใส่น้ำปลาร้านิดนึง ต้มน้ำปลาร้าต้มใส่เลยจ้ะพี่น้อง เอาออกก่อน
อะไร อะไร
เอาไว้ใส่
โตมา แม่จะวางไป
นี่ซุปมะเขือ ใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า ต้นหอมผักชี ใส่ลงไปเลย นี่ แค่นี้ก็จบแล้ว เรามาซิมกันเลย
นอนกินจังเลย ตำตำเด้อ ตำดี
เอาไปไว้ให้แม่ไป
นะ
ใส่น้ำปลานิดนึงจ้ะพี่น้อง ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูก
อะไรแม่ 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 อะไรแม่
ใส่น้ำปลา
อะไร
ก่อนพี่น้องเอ้ย
อะไรแม่ ตาบอ
เอาไว้ผู้โอ้ยถือหัวมาละ แซ่บแล้วจ้า นี่จ้า ซุปมะเขือเฮา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า นี่ผักกินกับเฮาจ้าพี่น้อง
ประเทศไทยน่าเหรอ
ผักกินกับเฮาก็สิมีถั่วพูจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักแพว อันนี้ผัก เขามาขายของจ้าพี่น้องจ้า อันนี้หอมป้อมจ้าพี่น้อง ก็สิมีบักเขือ ซุปบักเขือกินกับบักเขือนะ แล้วก็ลวกผักขาจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ลวกผักขาจ้า
น้ำตกขา
นี่ผักขา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย